กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมแบงค์บารมีนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้มาแบ่งปันพระเครื่องนะครับนะแต่วันนี้เราจะพามาชมพระเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับนะที่มาจากปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมรีวิวพระผงชัยวัฒน์เนื้อน้ำมันของวัดลาดบพิตรไปนะครับซึ่งเป็นพระผงที่มีพุทธคุณโดดเด่นนะครับนะปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนะเชิญเกจิระดับแนวหน้ามาร่วมเสกแถมที่สำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมราคาอยู่ในหลักร้อยบาทนะครับสามารถจับต้องได้นะครับนะแล้ววันนี้ผมก็ได้นำพระมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระที่มาจากวัดโคนอนครับท่านผู้ชมปลุกเสกพิธีใหญ่ไม่แพ้วัดลาดบพิตรคลิปที่แล้วแน่นอนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับท่านผู้ชมตอนแรกเนี่ยผมได้มาประมาณสองเหรียญนะครับนะแต่อีกหนึ่งเหรียญเนี่ยพอดีว่ามีคนขอแบ่งไปนะครับนะก็เลยเหลือเหรียญเดียวนะครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมกันนะครับว่าเหรียญรุ่นเนี้ยจะมีลักษณะเป็นยังไง มีประวัติการสร้างยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับโอเคครับผมนี่คือหน้าตาเหรียญแบบว่า ชัดๆนะครับนะอ่านี่ครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับต้องชี้แจงกันอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าเหรียญรุ่นเนี้ยเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมก็จริงนะครับนะแต่ไม่ทันหลวงปู่เสกนะครับนะหลวงปู่มรณภาพไปเมื่อประมาณช่วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับเหรียญนี้สร้างในปี สิบห้า นะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับท่านผู้ชมเหรียญที่ทันหลวงปู่เอี่ยมเสกเนี่ยราคาเนี่ยเล่นหากันหลักล้านนะครับนะเป็นหนึ่งในห้าเหรียญเบญจภาคียอดนิยมตลอดกาลนะครับนะแน่นอนว่าราคาในการเอื้อมถึงเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เรามีเหรียญที่สามารถห้อยทดแทนกันได้ครับเหรียญนั้นก็คือเหรียญหลวงปู่เอี่ยมที่ผมกำลังถืออยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูประวัติการสร้างกันนิดนึงนะครับนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนปี สิบห้านะครับจัดสร้างที่วัดโคนอนนะครับโดยที่ทางวัดโคนอนเนี่ยได้มีการดำเนินการจัดสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับนะจึงได้จัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็สร้างวัตถุมงคลชุดนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้ที่มาร่วมทำบุญนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโดยชนวนมวลสารที่สำคัญของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือแผ่นทองจานอักขระของเกจิต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเพหลวงพ่อทองอยู่หลวงปู่บุญมีแล้วก็อีกหลายหลวงพ่อนะครับนะที่ผมจะกล่าวในตอนพิธีปลุกเสกแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทางวัดก็ได้นำมาหลอมเป็นชนวนมวลสารเพื่อใช้กับพระเหรียญรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมจากนั้นก็ได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่วัดโคนอนนะครับในงานผูกพันธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับโดยมีหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นประธานพิธีในการร่วมปลุกเสกนะครับเกจิที่เขาเชิญมาร่วมปลุกเสกนะครับท่านผู้ชมมีด้วยกันถึงห้าสิบห้าท่านนะครับ แต่วันเนี้ยเราจะไม่พูดถึงห้าสิบห้าท่านนะครับเราจะขอพูดประมาณสิบท่านแล้วกันนะครับนะเพื่อที่เนื้อหาของคลิปเนี่ยจะไม่ยาวจนเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันท่านแรกนะครับท่านที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับท่านที่สองนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองท่านที่สามนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับท่านที่สี่นะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์ท่านที่ห้าหลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วนะครับท่านที่หกหลวงพ่อเต้วัดสามงามนะครับท่านที่เจ็ดหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับท่านที่แปดหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับท่านที่เก้านะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแล้วก็ท่านที่สิบนะครับพระอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะครับนะอันนี้คือชี้แจงคร่าวๆนะครับความจริงมีด้วยกันถึงห้าสิบห้าท่านนะครับแต่วันนี้ผมขอยกตัวอย่างมาประมาณสิบกว่าท่านแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนื้อหาพระเหรียญในวันนี้ที่เรานำมาให้ชมนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับท่านผู้ชมโดยเนื้อทองแดงเนี่ยค่อนข้างหลายโซนนะครับนะถ้าเป็นทองแดงผิวไฟเดิมๆแบบเนี้ยก็จะราคาอยู่ประมาณไม่เกิน สองพัน กว่าบาทนะครับนะแต่ถ้าองค์ไหนสภาพดีแล้วเป็นหน้ากากเงินนะครับนะหน้ากากเงินก็คือตรงบริเวณองค์พระของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยจะเป็นหน้ากากเงินนะครับถ้าเป็นหน้ากากเงินเนี่ยจะเล่นกันอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลยนะครับนะท่านผู้ชมถ้าเป็นเนื้อทองแดงหรือเป็นเนื้อกระไหล่เนี่ยก็จะเล่นกันไม่เกิน สองพัน กว่าบาทนะครับนะตามนี้นะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาตีกล้องส่องดูองค์พระกันนะครับอ่านี่ครับผมนี่คือหน้าตาเหรียญเสมาวัดโคนอนหลวงปู่เอี่ยมปีหนึ่งห้านะครับท่านผู้ชมนี่เหรียญนู้นเนี่ยเป็นเหรียญที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างแท้ดูง่ายนะครับนะ ดูผิวพรรณวรรณะขององค์พระกันครับองค์นี้ต้องบอกเลยว่าสภาพที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างเดิมพอสมควรนะครับนะไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานนะครับนะผิวไฟยังติดอยู่ตามซอกตัวหนังสือขององค์พระนะครับแล้วก็ตัวอักษรด้านล่างนะครับจะมีคำว่าพระภาวนาโกศลเถระเอี่ยมสุวรรณสโลนะครับตามนี้นะท่านผู้ชม จะมีเส้นเสี้ยนตามพื้นผิวองค์พระนะครับแบบนี้นะท่านผู้ชม นะครับนี่ลวดลายกระหนกก็สวยงามนะครับนะตามนี้เลยนะครับ นี่คมๆนะครับอ่า แบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะนี่ เหรียญแท้ดูง่ายนะครับนะอ่าข้างหลังก็จะเป็นยันสี่นะครับท่านผู้ชมอ่าให้ดูกัน หลังยันสี่นะครับนี่ตามนี้นะความจริงวัดหนังเนี่ยเขาได้ออกเหรียญที่เป็นอ่าเสมาวัดหนังปีหนึ่งห้าด้วยนะครับนะแต่ก็คือความนิยมน่ะต้องบอกเลยว่าใกล้เคียงกันนะครับนะราคาห่างกันไม่กี่บาทนะครับท่านผู้ชม ตามนี้นะนี่ตัวหนังสือเขาจะเป็นแท่งนะ นะครับดูง่ายๆเลยนะครับนะนี่ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งแล้วก็มีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในนะครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะมีไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่พบกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดีครับ